海賊どもをぶちのめす。ティア、うん、オンドリア。迷うやつは弱い。ブルーハールギャラクシーディバイド。納得いかんの。すっかり衰えた。ギャラクシーインパクト。onepiece bountyrush。
いいな、あれ欲しいな。
欲しいですね。
กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ครับสวัสดีชาว Artornative และวัยรุ่นชาว opbr Thailand ทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เขาบอกว่ากราฟมันระบาดมากๆเลยนะครับผมเอาหมาไปเตะนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมบอกเลยผมไปเตะเวล100มาโคตรตึงนะครับผมก่อนไปดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมมีผู้นำหนุนเราอย่างเป็นทางการคือซอมบี้รัชเช่นเคยนะครับผมนะมองไอดีดอกเพชรราคาหลัก10 บาทนะครับผมก็สามารถเข้าไปใช้บริการกับซอมบี้รัชได้เลยไม่โกงไม่เกี่ยว 100% นั่นเองนะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเนื่องจากว่าคลิปนี้ มีได้ข่าวมานะครับผมจากหลังบ้านของผมมีต่างชาติเข้ามาดูผมบ้างแล้วนะครับผมประมาณสัก 5-10% เลยนะครับผมนะดังนั้นเดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ซับด้วยนะฮะในช่วงต้นนะครับเฉพาะช่วงต้นเท่านั้นนะผมจะใส่ซับภาษาไทยนะครับผมแล้วก็พูดเป็นต่างชาตินะครับผมนะเป็นภาษาอะไรก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับผมโอเคเริ่มเลยนะฮะก็สำหรับจาบานะครับผมที่ผมไปเล่นมานะครับผมก็ความรู้สึกเป็นแบบนี้ครับผมก็คือ ฮัลโหลผู้ช่วยเฮ้ย How is bitch เอาไปกินอะไรชีตโอ้โหวิชโอ้ very big C โลตัสคาฟูอะไรไม่รู้กันโอ้ไม่ไม่มักเด็กก็คุยกันกี่ว่าชื่อไหนนะอะไรกันเฮ้ยมังชีโชชีเชียงเหล่าไก่เราได้ไก่ดูเรื่องจะป้อจีชินเสียอยู่อีสินี่อยู่ว่าใช้อะไรก็เดี๋ยวจะช่วยไหนฮัลโหลเฮ้ยเบบี้โอ้ไม่รู้อัปทูอัปทูอัปทอัปทูอะไรก็เดี๋ยวก็ช่วยได้ไหมกูโดนจะเรื่องอยู่ที่ตัวมันได้เฮ้ยโอเคเลยมาได้จี ฮีโฮฮีเฮเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮีฮีโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวกับชิโน่นั่นนี่นี่โอ้เดี๋ยวชิ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวภาคกลับมาเป็นภาษาไทยนะครับผมนะเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ผมใส่ซับให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับคือตั้งแต่ต่างชาติเข้ามาดูนะครับผมก็เลยต้องเรียนภาษานิดนึงนะครับคือผมพูดได้ประมาณ 7-8 ภาษาเลยนะครับผมนะโอ้นะครับผมโอเคซับนะครับผมใส่ Defender ไปนะฮะแล้วก็ คลิปนี้นะครับผมถ้ามองหาดีดอเพชรทุยนะครับผม <laughs> สับสนแล้วนะครับผมถ้าเกิดอยากหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมก็เฟซไปรุ่นดูไบเปิดบริการแล้วนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะจ๊ะ เอาละครับมาเก็บไปแรกกันเลยนะครับผมอยู่กับหมาป่าผู้เดียวดายอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะไม่นึกว่าพี่ต่อจะกลับมาทำอีกรอบนะครับผมก็ต้องกลับมาทำจริงนะเพราะคนเอาไปเปรียบเทียบกับกราฟเยอะนะแต่ผมไปเตะมาตายทุกตัว <laughs> โอ้ damage นะครับผมมาแล้วผมใส่ def 1,500เลยนะครับผมอ้าว มาแล้วครับ มาแล้วครับผมเอ้ยมีคนลองของว่ะมันลองของว่ะเฮ้ยก็มาเดะโดนมันก็ทักทาย เป็นไงเป็นไงยืนเลยผมนี่ยืนขึ้นเลย <laughs> ตีธรรมดา แล้วตีธรรมดาไปก่อนเตะหลังเคส <laughs> โอ้ยมีตัวสอดมีตัวสอดว่าเฮ้ยในเตียแดงเลือดสวนดิครับรออะไรเอ้ยรถแห่มา นะครับผมรถแห่นะหนีก่อนโอ้โหมันเล่นแถวสองแล้วไปกราฟมาเนี่ยทำอะไร <laughs> แตกแล้วเห็นไหมตายรัวๆไม่ขอตังค์หน่อยนะจ๊ะเป็นท่าขอเงินนะครับผม คือเล่นมันมากนะกะเรียกว่าอยู่ในโหมด easy <laughs> นี่เหมือนเล่นเกมโหมด easy นะถ้าเกิดคุณแบบบิจาบานี่บอกเลย6 ปีนี่ยิ้มเลยนะกราฟมาอย่างเงี้ยโดนเนี่ยโอ้โหนะครับผมแต่จริงอะเล่นจาบาเล่นแถว2ดีกว่านะครับอย่าไปบวกกับกราฟมากนะครับถ้าเกิดเขาหลบ skill เราได้เราตายนะครับบอกเลย เนี่ยครับผมอันนี้ <laughs> พูดแต่เล่นแนวหน้านะอยากเจอกราฟเยอะๆครับขอทีได้ไหมจ๊ะ โอเคหลังแคทลูคัสโป <laughs> แตกรัวๆอุ้ยติดหินติดหินโอเรียบร้อยเลยเล่นเกมหน่อยนะครับผม เกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผมนะคลิปนี้ก็กลับมาเล่นจาบาอีกหนึ่งรอบนะครับผมเพราะว่ายุคกราฟนี่คือบอกเลยสายหมัดนี่ <laughs> จาบาเอาลงทุกตัว เนี่ยครับเล่นแถว2เล็งดีๆแล้วก็ drive kick ไปก่อนนะฮะแม่เรียบร้อยนะครับผม ไม่ตายเฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยถ้าเกิดเรา skill ว่าวแล้ว skill มัน cooldown ช้าไปหน่อยวะ แต่ยุคนี้ผมบอกเลยนะจาบานี่เอาอยู่หมดนะฮะเพราะว่าแชงขาวหายไง จะไปโดนจริงก็รุจิตัวเดียวนะครับผมแชงขาวจริงผมไม่ได้กลัวด้วยนะ ส่วนกราฟนี่คือแบบ <laughs> easy จริงๆ เรียบร้อย Galaxy Impact ตกไปแล้วนะเอ้ยไม่ต้อง skill เลยตัวเนี้ยเรียบร้อยครับผมยึดโอ้โหดูเลยฮะจาบาตัวเดียวรับจบนะครับเพราะยุคนี้มันมีอะไรฮะไคโด เอสเน็กนะครับผมอูตาอย่างนี้แล้วเขาเตะหมดอะบอกเลยนะอุ้ยแชงมา <laughs> พูดปุ๊บแชงมาว่ะเยอะจะเป็น เตะทำไมแตกหมดโอ้โหกราฟเคิร์ฟเรียบร้อยอ่ะ อุ้ยโดนนะจังหวะนี้เรียบร้อยชนะไปธงบนใคร2 1เรียบร้อยโอ้โหมัน easy นะครับคือบอกว่าเล่นยุคนี้ easy มากนะง่ายกว่ายุคก่อนเยอะนะครับผมโอเคไปดู gameplay ที่2กันเลยครับ เอาละครับ gameplay ที่2อยู่ในด่านชัปปี้โคตรเกลียดเลยนะครับผมสุ่มเจอด่านนี้ไม่น่าเลยนะเขามีกราฟด้วยนะครับแต่ยังไม่เปิดนะโหแล้วยุคนี้แม่งรำคาญที่สุดคือยามาโตะเว้ยจริง <laughs> เมื่อครับเตะไม่ตายยังอยู่ในธงยามาโตะเก่งนะครับมันไม่ชะงักด้วยนะเวลาอยู่ในธงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไม่พยายามบวกยามาโตะแล้วกันนะครับเดี๋ยวตุยนะมาแล้วจ้าธงกลางก็เสร็จโจรนี่น้องฝั่งเรามีคุซันด้วยนะมาแก้กราฟแล้วแบบจะบ้าเหรอเนี่ยมันมาอีกแล้วอุ้ยยามาโตะโคตรเกลียดเลยโอ้โห ปล่อยแม่งดึงไปเหอะนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไหวไม่ไหว นะครับผมโอเคไปให้กราฟบวกไปนะเราไม่ไหวเราก็ลงมาเลยนะกราฟฝั่งนู้นมาแล้วนะครับผม ดีมากลูกเพ่ลูกเพ่รอก่อนเดี๋ยวผมดึงให้ นะครับผมบวกได้หมดนะยกเว้นจะมาต่อตัวเดียวเลยนะแพ้นะครับผมสีก็แพ้ โอเคกราฟอยู่ไหนอยู่ฝั่งนู้นป่ะอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ระวังนะจ๊ะไว้รถเตะรังเคสไปก็โอ้โหข้ามฟากก็ตายได้นะครับผมเรียบร้อย เอาเลยเว้ยนะมียามาโตะเลยนะปวดนะผมสู้ยาก โอเคด่านนี้ผมขึ้นลงขึ้นลงไปก่อนนะ อ๋อคนเล่นจาบาก็คือคนเล่นกราฟใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรายืนเป็นที่เป็นหลังเป็นแหล่งก่อนนะฮะ โดนไหมอุ้ยระวังหลังเคสนะเตะสวนชมินเอากราฟออกมา เนี่ยนะเตะสวนได้นะครับผมจังหวะนี้เดฟ 1,500บอกเลยโคตรแรงนะครับผม skill หลังเคสผมนะ โอเคกราฟมาแล้วเว้ยลูกเพมาเลย EX 6 ปีเหรอ EX 6 ปีมาสู้อะไรกับซุปเปอร์ EX กันพี่ อันแน่ใช้สูตรใช้สูตรอุ้ยโดนก่อนนะฮะเปิดก่อนได้ปูดนะบอกก่อน ดอทเรียบร้อยเตะตายหรือเปล่าโอ้โห 40,000 60,000 โคตรแรงคุณดูดิโคตรแรงเลยนะครับผมกราฟคือ one shot อะไรวะเนี่ย จะบาออกมาแล้วนะคือแบบ คือมันบางมากนะครับผมแล้วจะเวล100เวลบูตตันได้หมดนะครับผมเจอผมนะเดฟขนาดนี้เตะตายหมดนะ โอเคนะครับเหลือเวลาอยู่นะฮะ เฮ้ยโหยามาโตะอีกแล้วสู้ไม่ได้ว่ะยามาโตะผมยอมนะผมสู้ไม่ไหวนะครับผม น่ะแต่มันออกธงไม่ได้แล้วกัน เตะทับมินแตก <laughs> เรียบร้อย เติมเกตเลยพี่เดี๋ยวผมไปข้างบนก่อนนะ คือยามาโตะปวดมากนะเอ้ยกราฟมาอีกแล้วเดี๋ยวเราไปเตะมันก่อนนะครับกราฟตัวนี้ นะครับโอ้โหแล้วสู้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหไม่ติดแข็งด้วยว่ะจบแล้วคูซันพี่ กราฟอีกแล้วกราฟอีกแล้วเดี๋ยวมันต้อง warp มาแน่ใช้สูตร warp เหรอเท่คิดว่าเท่คิดว่าหล่อนะ <laughs> โอ้ตายแล้วกราฟไม่เหลือโดนเตะโอ้โหดอก 2-3 หมื่นแล้วผม one shot รัวๆโอเคกันธงดึงทันหรือเปล่า แตกอีกนะฮะเกตเยอะไปหน่อยเอ้าแล้วเขาดึงทันเรียบร้อยแพ้ไปเลยมัวแต่เล็งกราฟนะไม่ได้กันธงเลยนะโอเคไปดู gameplay สุดท้ายกันได้เลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับ gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าเล่นโคตรมันนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมตอนนี้เจอกราฟโคตรเยอะนะครับของดีของดีเลยอย่างนี้มาเจอกันหน่อยนะครับผมมีทั้งเวล100ด้วยนะครับผมนะ จะมาเลเซอร์ใส่พี่นะเป็นไอรอนแมนเหรอนะแน่จริงอะถอดบูทรุ้งมาคุยกันดีกว่ามาตัวตัวน้อง นี่ไง นะครับผมถอดเครื่องแบบเลย โอ้ยไม่มี skill อ่ะไม่มี skill เราตีสวนยากนะครับผมมันจะเล่นพี่มันจะเล่นพี่เราตีล้มก่อนนะฮะคือถ้าไม่มี skill เราตีมันล้มนะฮะ โอเคเขาก็ไม่กล้ากับเรานะครับผมเพราะเราถึกนะครับเรา buff def มาโอเคโอ้โหเห็นไหมโดนเอสฮอกด้วยนะครับผมทหารเรือด้วยกันเองเป็นไง กราฟนี่คือแบบมันติดบางไปหน่อยแต่ damage มันแรงจริงนะพูดถึงแต่ว่ามันติดบางไงเอาจาบาไปตบเหมือนเลยจาบาเนี่ยตัวผู้บางๆเนี่ยจาบา one shot ได้หมดทุกตัวเลยนะครับผมถ้าถึกก็อาจจะไม่ one shot นะฮะ โอเคนะครับผมโอ้โหกราฟมากันโอ้โหเยอะมากเยอะมากนะครับเหมือนนัดกันมาทำไมวะดวงดีกันขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เตะตายสองดอกก็20,000นะกราฟยังไงก็เละฮะ ขออีกโอ้ติดอมตะติดอมตะ skill ต้องกะดีๆวะถ้าเราไม่มี skill เล่นยากนะครับขอหลบก่อนนะจ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอูได้เลือดพอดี GM เสกเนื้อพอดีอะไรวะมันลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมันอ้อมมาเหรอมีหลายตัวไง <laughs> มันไปแล้วมันหนี กาแล็กซี่อะไรกาแล็กซี่เหรอ ทางช้างเผือกรู้จักว่า <laughs> ตายเลย ตายนะถอดชุดมาต่อยกันในกราฟนะหมัดรุ่นๆนะผมโอเค เดี๋ยวใจเย็น โดนไม่ทันแตกหมดนะโอ้โหโรเจอร์คือ meta นี้ จาบาแม่งยิ่งเล่นง่ายเลยคือก่อนหน้านี้มันเล่นยากตัวไหนรู้ป่ะผมบอกให้ฟังนะที่ไปเล่นมาคือมันโดนรุจิเยอะเว้ยแต่ตอนนี้คนเล่นรุจิแม่งก็มาเล่นกราฟไงมันก็โดนเราไงเข้าใจป่ะถึงเวลาเราเอาคืนนะไอ้พวกที่เล่นกราฟไงไอ้ที่เล่นรุจิก็โดนเรานะเตะอย่างนี้เลย <laughs> เตะได้ไหมแกเคยเล่นรุจิใช่ไหมไม่รู้เหมารวมไปก่อน ไอ้ เลลี่ก็โดนเรานะอูแต่เลลี่มันถึกจังวะเราไม่ค่อยมี damage นะครับต้อง skill เท่านั้น โอเคโอเด้งวะมันจะชนะได้เหรอ ฝั่งเรานะฮะฝั่งเรามีโอกาสแพ้เหมือนกันนะครับผมต้องระวัง เอ้ยใครเนี่ยฟรีโอ้โหฟรีรุ่นเก่ารุ่นเดอะฟรีรุ่นเกียร์2ปะเนี่ย <laughs> นานเกินนะ โอเค โรเจอร์นะครับผมต้องระวังนะเขาดึงธงเมื่อกี้กราฟลุยเละหมดนะฮะต้องโรเจอร์ออกมาแล้วนะฮะผมไม่งั้นดึงธงไม่ได้นะครับผมโอเค อุ้ยเขาดึงเสร็จว่ะเขาดึงเสร็จระวังนะฮะ โรเจอร์มานี่ดิจ้าโอ้เกตน้อยไม่มาด้วยนะฮะยิง เรียบร้อยนะท้ายเกมนะครับผมมาเป็นเหยื่ออีกที เรียบร้อยนะโอ้โหเกือบฆ่าได้นะครับโอเคจบไปครับสำหรับเกมเพลย์สุดท้ายนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสวัสดีครับ